สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ อันนี้คือไฟสปอตไลท์ครับ เป็นระบบโซลาร์เซลล์ ตัวนี้มันเก็บไฟบ่อยู่ครับ แผงชาร์จระบบทำงานแต่ว่าเปิดไฟติดแป๊บเดียวก็ดับ ผมสันนิษฐานว่าแบตเตอรี่เสื่อม ระบบชาร์จทำงานครับ ไฟกระพริบนี่แสดงว่าระบบชาร์จทำงาน แต่ว่าแบตเตอรี่บ่เก็บไฟ เพราะว่าเปิดไฟได้แป๊บเดียวก็ดับนะครับเนาะ นี่คืออาการมันครับ ผมก็สิลองแกะออกมาเบิ่งว่าแบตเตอรี่มันเป็นจั่งใด บ่รู้ว่ามันเป็นแบตชนิดใดนะ อาจจะเป็นลิเธียมหรือแบตธรรมดาหรือว่า นี่มาเบิ่งกัน สปอตไลท์รุ่นนี้บ่มีบ่อนแกะครับ บ่มีน็อต บ่สามารถสิแกะออกมาได้เลย วิธีแกะก็คือ ต้องแคะแผ่นกระจกนี่ออกครับ โครงรอบนอกนี่น่าจะเป็นอลูมิเนียม ผมก็สิลองแคะเบิ่ง บ่รู้มันสิออกบ่ออก ใส่ไขควงแบนครับ ออกบ่น้อ มันสิแตกถิ่มซะน้อ มันน่ะ พี่น้องเอ้ย ขยับแล้วครับ ต้องระวังจักหน่อยครับ มาแล้วครับ ก็สิเป็นจั่งซี้ครับ ตรงมุมนี่เขาใส่กาวยึดครับ บ่มีน็อตเด้อครับเด้อ บ่มีน็อตเลยครับ ข้างในก็สิเป็นจั่งซี้ครับ ที่เห็นนี่ก็คือแบตครับ นี่คือตัวที่เราจะมาแก้ไข หลอด LED นะครับ กับแผงวงจร มีน้ำไหลออกมาจากแบตเตอรี่ รู้ว่าข้างในสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวผมสิเปิดเบิ่งครับ ก็ติดกาวไว้นะครับ เดี๋ยวผมสิใช้มีดคัตเตอร์ตัดออก คือเลยครับ เบอร์แบตเตอรี่ครับ เหลือไฟอยู่ 0.83 ครับ 84 นะครับนะ บ่ถึงโวลต์ครับ 0.84 โวลต์ เสื่อมแล้วครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ครับผม รออะไหล่ครับ ผมต้องสั่งของใช้เวลาจักประมาณ 1 อาทิตย์ครับผม ครับผม นี่ก็เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตเบอร์กะ 32650 ครับ ผมก็สิต่อง่ายๆครับพี่น้อง จับใส่เลยครับ สายดำในหัวลบครับ ต่อใส่ทางลบครับ เห็นไหมครับ เหลี่ยมตาครับ ปิดไปก่อนครับ แค่นี้ครับ ตอนนี้ก็ประกอบแบตเตอรี่เรียบร้อย เดี๋ยวลองทดสอบระบบครับ ระบบโอเคครับผม <coughs> วันนี้ก็สิประกอบ ขั้นตอนก็ง่ายๆครับ วางลงไปเลย สิครับ อันนี้สิเป็นยางครับ ผมสิหยอดกาว กาวร้อนครับ หยอดลงไปเลยครับ อยู่แล้วครับพี่น้อง ทดสอบระบบครับ เสียบสายครับ ระบบชาร์จไฟกระพริบ แสดงว่าทำงานปกติครับ ครับผม เปิดเบิ่งครับ เสร็จสมบูรณ์ครับผม สปอตไลท์โคมไฟโซลาร์เซลล์ 60 วัตต์ ครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สปอตไลท์โซลาร์เซลล์ขนาด 60 วัตต์ครับ สามารถแก้ไขได้ง่ายๆครับ สำหรับสปอตไลท์ตัวนี้แบตเตอรี่มันเสื่อมครับ ผมซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนใหม่เนาะ ก็เราสามารถแก้ได้ง่ายๆครับ ตามขั้นตอนที่ผมได้นำเสนอไปแล้วนะครับเนาะ ก็นี่แหละครับ เครื่องมือเครื่องใช้เฮานิดๆหน่อยๆ พอแก้ไขได้เฮาก็แก้ไขเอา บ่ต้องถึงมือช่างนะพี่น้องเนาะ บ่ได้เสียหยังหลายครับ แบตเตอรี่ก็ราคาบ่ถึง 100 ผมก็สั่งทางอินเทอร์เน็ตมา ก็ใช้เวลา อาจสิใช้เวลาช่วงระยะหนึ่ง ก็รอคอยจักหน่อย ได้ใช้งานปกติแหละพี่น้อง ไปซื้อใหม่ก็หลายบาทอยู่ ก็เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกอีกแบบหนึ่ง เป็นการให้แสงสว่าง ซึ่งก็สามารถใช้เปิดได้หนึ่งคืนนะครับ จากหัวค่ำจนสอดแจ้งปัดแหละครับพี่น้อง บางคนอาจซื้อมาติดนำฮั้วครับ นำบ้านข้างบ้านเนาะ แทนที่จะไปใช้ไฟบ้าน เดี๋ยวนี้มีตัวนี้มานี่ก็สบายไปหลายครับพี่น้อง หรือว่าเอาไปนาไปไว้นา เป็นไฟนอนนาได้ครับ บ่ต้องไปติดระบบใหญ่ๆ ต้องมีแบตมีหยัง ติดมีเครื่องชงเครื่องชาร์จเข้ามาอีก ยุ่งยากครับ อันนี้สะดวกสบายสุดๆแล้วครับ สำหรับใช้เป็นชุดนอนนานี่ ถือว่าดีครับ เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดออกมาอำนวยความสะดวกเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้อง เพื่ออยากเอาไปดัดแปลงแก้ไข เกิดเฮามีใช้มันชำรุดนะครับ เรื่องส่ำหมู่นี้เฮาสามารถแก้ไขได้ บ่ต้องไปฮอดมือช่าง เสียเงินเสียคำอีก หรือไปซื้อใหม่ก็อีกหลายบาทอยู่ ก็จั่งใดก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อว่ามันสิ เวลามีเรื่องใหม่ๆ อัพคลิปลงไปก็จะได้แจ้งเตือนทันที เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังใหม่ก็มาว่ากันใหม่เนาะ แล้วคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ